สวัสดีพี่ๆนะคะขอบคุณมากที่มาทําข่าวพวกเราในวันนี้นะคะก็วันนี้เอ็มเอ็มรู้สึกแบบมันพูดไม่ถูกอค่ะพี่มันเป็นถ้วยรางวัลที่เราเห็นตั้งแต่10ปีที่แล้วอะมันเป็นถ้วยที่เราดูมาตลอดแล้วเราก็ฝันว่า โอ้ยวันหนึ่งเนะียอยากจะมาหยิบถ้วยนี้เป็นของเราแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะหายเหนื่อยค่ะมันมีบางวิ่งนะพี่ที่มันแบบทอ้อจนมันไม่จะท้อยังไงเพราะแบบโจทย์ก็ยากแล้วก็เราก็กดดันนะคะพี่แล้วก็พอได้ถ้วยนี้เราก็รู้สึกว่าเออที่เราทํามาทั้งชีวิตไม่ใช่แค่สิบเอ็ดสัปดาห์มันหายเหนื่อยมันมีแบบเราได้กําลังใจค่ะ ก็เราดี่เป็นแบกดแน่นมาตลอดมากดนีมาตลอดนี้เรามีคาดหวังว่าเราเราแบบมีคิดคิดไม่รู้ว่าที่มัาจะเป็นเราก็ได้จะบอกว่าอยู่ในทราบหนูอยู่ในบ้านหนูไม่ทราบอะไรเลยจริงๆค่ะคือรายการจอแลรายการนี้มันเป็นเรียลลิตี้จริงๆคือหนูจะรู้พร้อมๆกับพวกพี่จริงๆค่ะคือหนูจะไม่รู้อะไรก่อนหน้าที่ทางบ้านจะรู้เลยฉะนั้นหนูจะไม่รู้เลยว่าใคร,ใครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะซึ่งหนูอ่ะเสี่ยวทุกทีว่าจะเป็นหนูที่ออกแต่แบบพอมันพอมันไม่ใช่เราไม่ใช่เราก็เราก็คาดหวังนาทีสุดท้ายว่าแบบ เออถ้าเราได้มาหยิบถ้วยเนี้ยมันก็คงจะดีแต่ว่าเราก็ไม่กล้าคิดนะค่ะเพราะว่ารู้สึกแบบเออ The Winner F มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ค่ะเราใจแล้วรแต่เราวีคเราไม่ยปาครหนึ่งในนั้นต้องเป็นเราที่จะได้ครับ แอบหวังนะคะพูดตรงๆแต่ก็ไม่อยากจะคาดหวังเพราะว่าเอ็มอยากจะโฟกัสในเรื่องโชว์ให้มันดีที่สุดเพราะว่าก่อนออกไปเราก็คุยกันว่าไม่ว่าใครใน5้าหนึ่งในห้าจะเป็นแชมป์พวกเราก็ไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเพราะว่าเราอยากทําโชว์ให้ดีที่สุดมากกว่าช <c oughs> น่าจะเป็นวิกแดนส์ค่ะที่ทุกๆคนชมว่าเอ็มสามารถแบบหลุดจกรอบได้คือเอ็มแเป็นคนชอบเต้นทุกๆคนก็รู้แต่ว่าเอ็มจะมีกรอบแล้วก็มีลิมิตว่าอะไรที่ควรทําไม่ควรทาแต่เหมือนคุณครูง้อแล้วก็คุณหลายๆท่านก็บอกว่าให้เอาจุดที่เราไม่กล้าจะสแสดงออกมาใช้ในเพลงแล้วก็ทําให้มันเป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆคนไงคะก็รู้สึกว่าได้ได้เปิดตัวเองมากขึ้นค่ะ คอบครัวคพี่บอกว่าสักอคือมันเป็นครั้งที่ห่างกับคุณพ่อคุณแม่นานที่สุดเลยแล้วมันก็เครียดะค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนอกบ้านแล้วเราก็ไม่สามารถอธิบายหรือพูดอะไรได้เงี้ยก็คิดถึงมากแล้วก็กดดันแบบบางวิ้งเอ็มแบบนั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำแบบโหยเราคนม่มันเครียดขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูเราอยู่เราก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะก็เลยมีแรงขึ้น อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าทาั้งบ้านทุกคนถ้าทําได้ก็ต้องอยากให้ลูกตัวเอง<ร>แบบสปอร์ตลูกตัวเองเพราะว่าหนูก็หนูก็ไม่รู้จริงๆว่ายังไงเพราะว่าหนูอยู่ในบ้านหนูไม่รู้กระแสอะไรเลยจริงๆค่ะบกาได้ได้คุยกคุณพ่อแม่ยังได้ไคแ,ไดแค่กอดค่ะยังไม่ได้คุยค่ะแต่แล้วก็สิ่งแรกที่จะทำหลังจากนั้นกกลับบ้านนะพี่อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านหาคุณพ่อคุณแม่มากอยากคุยอยากแบบ แบบ um> มันเหนื่อยมากอะพี่ในบ้านมันเหนื่อยมันไม่มีไม่มีคุณพ่อคุณแม่มันเหมือนเราไม่มีที่ไปบางทีเราโอเคคุยกับเพื่อนอาจจะหายเหนื่อยแต่วางทีเราอยากได้กาลังใจเราก็ไม่ได้แล้วมันก็เหนื่อยเลยอยแบบอยากกอดอยากคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดค่ะอยากจะบอกอะไรท่านบ้างคะอยากจะบอกว่ามันมีวิวันแม่ค่ะพี่ที่คุณแม่เลือกเพลงวิมานดินให้หนูอยากจะบอกว่าหนูทำเต็มที่แล้วนะมันอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่หนู่เต็มที่กับวิววิมานดินจริงๆอยากจะบอกคุณแม่ว่ารักมากค่ะ หลังจากที่เราได้รับตางวันนี้คือเป็นคนเดียวค่ะต่อไปเราจะรับมือกับเหงีกาเงินกระแสเป็นยังไงบ้างอุ๊ยหนูก็ยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะคุณครูโดยเฉพาะคุณครูเงาะที่สอนอคติ้งก็เตือนไว้ว่ามันไม่ได้ง่ายนะ เราเราคิดว่าในบ้านอ่ะมันลําบากแล้วแต่ออกไปมันหนักกว่านี้อีกเพราะในบ้านเรามีเก,ก,กาะกําบังมีไม่ต้องรับรู้อะไรเลยอยู่ร้องเพลงไปเต้นไปแต่พอออกไปเราต้องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เงหนูก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน,นะคะ่ะแต่ก็จะทําให้ดีที่สุด <c oughs> ยังไงเหรอคะแสบต่างๆมันมันเยอะมากเลยค่ะพี่ <laughs> คือหนูว่ามันเป็นที่มุมมองมากกว่าค่ะคือเราไม่สามารถทําให้ทุกทุกคนรักเราได้แต่ว่าจะบอกว่าทุกคน12คนอ่คนเป็นตัวเองแล้วถ้าใครที่รักเราก็รักที่เอ็มเป็นเอ็มจริงๆแต่ถ้าใครที่อาจจะไม่ชอบหรือยังไงก็คือจะบอกว่าพวกเราอเด็กมากเป็นเด็กน้อยทั้ง12คนก็จะมีบางทีที่เราทําอะไรไปโดยที่ไม่คิดก็อยากจะขอโทษแต่ว่ามันก็เป็นตัวเราอะคะ่ะเราก็เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ ในการใช้ชีวิตในก็อย่างที่คุณครูบอกนะคะก็คือสิ่งสําคัญที่สุดคือไม่ลืมว่าเรามาจากไหนไม่ลืมว่าวันแรกที่เราเดินมาสมัครเอเราเป็นแค่เด็กตัวตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มาต่อคิวกับเพื่อนๆอีกเป็นพันก็คงไม่ลืมว่าตัวเองเป็นใครค่ะแล้วก็จะจําไว้ว่ากว่าจะมามีวันนี้ได้เอ็มผ่านอะไรมาบ้างมันไม่ใช่แค่1 1สัปดาห์แต่มันเหมือนความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่อยากจะบอกแฟนคลับที่บบกว่าขาชียร์เา อากจะบอกนะคะว่าขอบคุณมากจริงๆถึงเราบางคนเราอาจจะไม่รู้จักกันไม่เคยเจอกันแต่หนูรู้สึกว่าหนูมีวันนี้ได้เพราะว่าทุกๆคนจริงๆค่ะอยากจะขอบคุณแฟนคลับเองแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่มาเชียร์ทุกๆอาทิตย์ถึงแม้ว่าบ้านเราแม้นูเรียนมันจะไกลแต่ทุกคนก็มาผ่าฝนมาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะ